สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูผัดหน่อไม้นะคะ อยากกินมานานแล้ววันนี้ต้องได้กินค่ะ เริ่มด้วยการตำพริกกระเทียมนะคะ พริกขี้หนูกับกระเทียมค่ะ วันนี้ใส่ให้เผ็ดเลยค่ะ อยากกินเผ็ดๆค่ะ ไปซื้อที่ตลาดไม่ค่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะรวนหมูก่อนนะคะ วันนี้จะผัดแบบแห้งๆค่ะ เราก็จะรวนหมู เราจะใส่น้ำปลาไปนิดนึงนะคะ เพื่อดับคาวของหมูสับค่ะ อันนี้หมูที่เราซื้อมาจากโลตัสนะคะ เราก็มารวนๆแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึงค่ะ ให้มันแห้งๆ เราจะไม่ผัดแบบให้มันมันเลี่ยนนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาตัวพริกกระเทียมนะคะ มาผัดเลยค่ะ ใส่น้ำมันแล้วก็ผัดข้างๆค่ะ พอมันหอมแล้วเราก็เอาหมูที่เราพักไว้ข้างๆอะค่ะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดจนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เตรียมเอาหน่อไม้ที่เราต้มไว้มาใส่นะคะ หน่อไม้เนี่ยเราจะต้มหลายรอบนิดนึงค่ะ ให้ความขมมันออกค่ะ จะได้กินแล้วจะได้ไม่ปวดแข้งปวดขาค่ะ เราก็จะใส่ใบย่านางต้มด้วยนะคะ ใส่เกลือนิดนึง อาจจะใส่น้ำตาลไปนิดนึงค่ะ เพื่อให้น้ำตาลมันซึมเข้าตัวหน่อไม้ รสชาติเวลาเรามาผัดมันก็จะแบบไม่มีความขมแล้วก็จะอร่อยค่ะ นี่ค่ะ จัดเต็มคาราเบลเลยนะคะ เราก็จะกินแบบ อร่อยเน้นๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเราไปซื้อตลาดอะ คือมันจะเลี่ยนๆแล้วรสชาติมันไม่ค่อยได้อะค่ะ นี่เราก็เลย ซื้อมาผัดเองซะเลย จริงๆหน่อไม้เนี่ย เราเอามาจากบ้านนะคะ เอามาหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ผัดสักที รอบนี้ก็คือไม่ไหวแล้ว เราซื้อกินตลาดก็มันก็ไม่ได้อย่างที่ใจเราคิดนะคะ ค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ จะมีความหอมนะคะ ผัด ผัดหน่อไม้เนี่ย ถ้าเราใส่ใบมะกรูดมันก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะคะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาลงไปค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ผัดใบโหระพากับใบมะกรูดน่ะให้สุกนะคะ แล้วก็แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พอใบ เราต้องผัดให้มันสุกนะคะ ถ้าเรา ถ้าใบไม่สุกอ่ะ มันจะกลายเป็นสีดำๆค่ะ เราต้องผัดให้มันสุก มันก็จะดูน่ากินค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ น่ากินไหมคะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วรสดี น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็น้ำตาลนิดนึงค่ะ ถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อย สำหรับผัดหน่อไม้อะค่ะ ถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะ ความรู้สึกว่ามันอร่อยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตักเสิร์ฟกันเลย น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ วันนี้ผัดแบบแห้งนะคะ ตักข้าวสวยมาเลยค่ะ
ไม่ชอบหมูทอดเหรอ
พร้อมทานแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ